สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อเลยดีกว่าเนาะในเรื่องของแต่ละตัวของภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะภาษีมูลค่าเพิ่มมันเป็นเรื่องสนุกและทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมเต็มกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูข้อความทั่วๆไปก่อนนะครับ ข้อความทั่วๆไปเกี่ยวกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจริงๆแล้วใครเป็นคนจัดเก็บเราก็ทราบอยู่แล้วเนาะจริงๆหลักๆเลยอ่ะคนเก็บเรื่อง VAT เนี่ยเก็บภาษีเนี่ยมันคือกรมสรรพากรกรมสรรพากรแต่มันจะมีกรมที่เกี่ยวข้องอีกอาจจะเป็นกรมศุลกากรจัดเก็บแทนเห็นไหมถ้าเรานึกถึงตอนใบกำกับเขาเรียกนะใบขนขาเข้าขาออกเห็นไหมนี่ก็จะมีการเก็บทางอ้อมเดิมหลักๆอ่ะผู้ที่มีหน้าที่เป็นเขาเรียกนะเหมือนเจ้าภาพอ่ะก็คือกรมสรรพากรเป็นหลักเลย แต่โดยทั่วไปแล้วเวลาการจัดเก็บเห็นไหมถ้าทางอ้อม indirect ก็ได้ไม่ใช่ direct นะ indirect สำหรับการขายสินค้าที่อยู่ในราชอาณาจักรเบื้องต้นเนาะเราคุยกันแบบนั้นแต่นี่ถ้าเป็น import export ล่ะมันก็จะมีอีกขั้นหนึ่งที่ดูแลก็คือเรื่องของกรมศุลกากรถูกไหมเพราะกรมศุลกากรก็จะเป็นแบบนี้ข้อความทั่วไปเนาะ VAT เป็นภาษีอากรประเมินเดี๋ยวเราก็คุยรายละเอียดไปนะครับจัดเก็บการจากอะไรนะจากการบริโภคจากการบริการทั่วไปสำหรับผู้บริโภค VAT เนี่ยถ้าเราไปลองนึกสภาพเราก็ได้นะ เราเป็นคนธรรมดาสมมตินะเราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่บริษัท เราเข้าร้านสะดวกซื้อพอเราเข้าร้านสะดวกซื้อจะสังเกตไหมว่าสินค้าเนี่ยเขา include รวม VAT ไปแล้ว include แล้วบางอย่างที่ exemption คือยกเว้นมันก็จะไม่มีนั้นตอนที่เราเข้าร้านสะดวกซื้อพอเราจ่ายตังค์ไปซื้อสินค้าเนี่ยเราจ่ายตังค์ซื้อสินค้าถามว่าเราไม่เอา VAT ได้ไหม เราไม่เอา VAT ได้ไหมตัวเราเนี่ยเราซื้อสินค้าที่เขารวม VAT เช่นเราซื้อน้ำขวดหนึ่งขวดนั้นน่ะขวดละ10 บาทมันรวม VAT แล้วสมมติเฉยๆนะ ยอดก่อน VAT 8 บาท VAT 2 บาทอย่างนี้ละกันท่านคิดว่าตรงนั้นน่ะ2 บาทเราบอกเขาได้ไหมว่าเราไม่เอา VAT <laughs> คิดเหมือนผมใช่ไหม เขาก็จะบอกบ้าเปล่าใช่ไหม <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า VAT เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีเขาเรียกอะไรมันคือผู้บริโภคคนสุดท้ายเป็นผู้รับภาระ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการจัดเก็บบริโภคสินค้าหรือบริการเนี่ยผู้บริโภคมักเป็นเขาเรียกนะผู้คนสุดท้ายที่ต้องรับภาระ คือผลักมาหาเราไงพอผลักหาผู้บริโภคปั๊บเพราะฉะนั้นเราเลี่ยงไม่ได้เอา10ก็10ต้องจ่ายไปแต่ถามว่า VAT ก็คือภาษีในมุมของคนซื้อก็คือภาษีซื้อเอาไปทำอะไรไม่คนธรรมดาไม่กระดาษยังไม่เอาเลยก็ทิ้งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งหยิบยังไม่หยิบเลยเนาะเขาก็ทิ้งให้เราอารมณ์นั้นน่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นผู้บริโภคคนสุดท้ายเป็นผู้รับผิดรับภาระไปนะครับ ก็มันจะมีอีกหลายๆส่วนนะครับ ความสำคัญในเรื่องของ VAT เนี่ยมันเป็นระบบเอกสารหลักฐานนะการให้ความสำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบการจัดเก็บเอกสาร เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเรื่องของ tax invoice นะเรื่องใบกำกับภาษี เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเอกสารพิสูจน์เห็นไหมก็ไม่สามารถต้องห้ามแบบนั้นต้องห้ามแบบนี้ ถ้าเราไปอ่าน 82/5 ก็จะมีอยู่หลายข้อเลยบอกว่าเห็นไหมไม่มีใบกำกับภาษีพิสูจน์แบบนี้ใช้ไม่ได้นะ อันนี้เป็นลักษณะของการเขาเรียกการให้ความสำคัญเรื่องของใบกำกับ แต่โชคดีครับ หรือโชคร้ายก็ไม่รู้แหละ ในระบบอดีตเนี่ยมันจะต้องเป็นกระดาษเท่านั้น ระบบในอดีตถูกไหม tax invoice ใบกำกับภาษีเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรูปของกระดาษเท่านั้น ยกเว้นที่เราไปพอ01ไปจดขอเก็บในระบบpaperless เนาะไม่มีกระดาษ อันนั้นก็คือพอ01ก็อิเล็กทรอนิกส์ไป แต่ เบื้องต้นเนี่ยเราพูดคำว่ากระดาษก่อนละกัน ยกเว้นพอ01นะที่ไปกดอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันเปลี่ยน มีการเพิ่มเติมครับ สะดวกขึ้นโดยใช้คำว่า e-tax invoice e-receipt e-tax invoice ADV ถูกปะใบกำกับภาษีในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์อย่างย่อ เก็บไว้ อาจจะเป็นลักษณะของ e-tax by email เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น e-tax สมัยนี้หรือใบกำกับภาษีสมัยนี้มันเลยไม่มีเฉพาะกระดาษ มันอาจจะมาในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์เป็น save เป็นไฟล์เนาะ PDF A3 หรือเป็นรูปแบบของ XML แล้วแต่เราเข้าไปสัมผัสในมิติตรงไหนของมัน อันนี้เป็นเรื่องของความสำคัญของใบกำกับภาษี แล้วการจัดเก็บ 87/3 เนี่ยเราต้องเก็บอะไรบ้าง เราต้องเก็บกี่ปี เขาก็จะชัดเจน เดี๋ยวเราเติมเต็มไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องของทั่วๆไปตามมาตรา 77 เห็นไหมผมได้เนาะพอมาถึง 78ว่า78 เนี่ยพูดถึงเรื่องของอะไร responsibility เรื่องของความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบของภาษีไอ้ความรับผิดชอบภาษีเนี่ยเราจะรับผิดชอบแบบไหนบ้าง เนาะความรับผิดชอบภาษี เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะ ขออนุญาตอย่างนี้ท่านก็คงเห็นเนาะเอาแบบนี้น่าจะ ผมขออนุญาตนะมันจะได้ ผมขออนุญาตเป็นแบบนี้ฉันน่าจะเห็นชัดขึ้น จะได้ตัวไม่เล็กเท่าไหร่นะ โอเคครับเรามาดูกันครับเรื่องของความรับผิด ในเรื่องของมาตรา 78 ถ้าเราพูดหรือได้ยินบ่อยๆอาจจะพูดได้ยินคำว่า tax point ความรับผิดชอบอาจจะงงเนาะความรับผิดภาษีความรับผิดทางด้านภาษีความรับผิดทางด้านงงแต่พูดว่า tax point เท่านั้นแหละ ทุกคนอ๋อได้ยินบ่อยมากอาจารย์คนนั้นพูดอาจารย์คนนี้พูดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาดูกันครับ tax point ความรับผิดทางภาษีเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนบ้าง มันเกิดขึ้นตอนไหนบ้างเราก็แยกเป็นกรณีไปเริ่มที่กรณีแรกนะครับเรามองเรื่องการขายสินค้าก่อนซื้อมาขายไปถูกไหมถ้าขายสินค้านะถ้าเป็นการขายสินค้า tax point เกิดขึ้นตอน ตอนนะครับตอนส่งมอบสินค้า Tax Point ซื้อขายเนี่ยตอนที่ขายสินค้าเนี่ยเกิดขึ้นตอนส่งมอบเว้นแต่ กรณีที่ไม่ได้กระทำ นะเว้นได้แต่มีการกระทำดังต่อไปนี้เว้นแต่มีการกระทำดังต่อไปนี้เกิดขึ้นก่อนส่งมอบอันนี้ผมพยายามให้ท่านเห็นภาพนะครับเว้นแต่แบบนี้ มันเกิดขึ้นก่อนส่งมอบ ก็ให้ถือว่า Tax Point เกิดณตอนนั้นแล้วเห็นไหมหลัก Tax Point เกิดขึ้นเมื่อส่งมอบเราส่งมอบสินค้าปั๊บ Tax Point เกิดอันนี้หลักก่อน ยกเว้นอะไรที่มันเกิดก่อน อะไรที่เกิดก่อนปั๊บ Tax Point จะเคลื่อนพูดง่ายๆเคลื่อนจากตรงนี้ส่งมอบกลายมาเป็นตรงนั้นแหละคือ Tax Point สิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนไงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนมันมักมีอะไรบ้างไงหนึ่งเราโอนกรรมสิทธิ์สินค้าให้ลูกค้าไปแล้ว เราโอนกรรมสิทธิ์ให้สินค้าให้ลูกค้าไปก่อน โอนกรรมสิทธิ์ก่อนแต่นั้น Tax Point เกิดตอนที่กรรมสิทธิ์ในสินค้าถูกโอนไปแล้ว กับตัวที่สองมีการรับชำระภาษีก่อนแปลว่าอะไรรับเงินก่อนไง ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ส่งมอบยังไม่ได้ส่งมอบไม่ใช่ไม่ขายยังไม่ได้ส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าเลยแต่เผอิญลูกค้าจ่ายตังค์มาก่อนพอลูกค้าจ่ายตังค์มาก่อนกรณีขายสินค้าเนี่ย Tax Point เกิดตอนรับชำระเลย รับชำระเกิดก่อนส่งมอบเห็นไหมเพราะฉะนั้นรับชำระก็คือ Tax Point ที่เกิดก่อนหรืออีกกรณีหนึ่งเรื่องของการออกใบกำกับภาษีก่อน แปลว่าอะไรแปลว่ายังไม่ได้ส่งมอบหรอกแต่เราต้องส่งใบกำกับภาษีไปให้ลูกค้าก่อนอาจจะเป็นหน่วยงานราชการแบบนี้เวลาที่เขาอยากได้ใบกำกับภาษีก่อนถูกไหมเพื่อจะไปตั้งเบิกหรืออะไรก็แล้วตามทำให้เราจำเป็นต้องออกใบกำกับภาษีก่อนไงเพราะฉะนั้นพอเราออกใบกำกับภาษีก่อน Tax Point เคลื่อนเลยครับจากสิ่งที่จะคำว่าส่งมอบหลักๆเนี่ยกลายเป็นตอนที่ส่งเขาเรียกนะออกใบกำกับภาษีก่อนทวนอีกทีหนึ่งครับกรณีที่หนึ่งกรณีขายสินค้านะพอก่อนขายสินค้าปั๊บ Tax Point หรือความรับผิดในการเสียภาษีเนี่ยเกิดขึ้นตอนไหนมาตรา 78 ครับเกิดขึ้นตอนที่เราส่งมอบสินค้า ส่งมอบสินค้า เว้นแต่ กรรมสิทธิ์ถูกโอนก่อน เว้นแต่เรารับเงินก่อนเว้นแต่เราออกใบกำกับภาษีก่อน ถ้าเรานึกถึงธุรกิจออนไลน์ต่างๆอ่ะ มันจะมีคำถามว่าเฮ้ยมันมี order report มาวันนี้แต่เรายังไม่ได้ส่งมอบนะ order report เนี่ยมันไปอยู่บนแพลตฟอร์มก่อนนะแล้วแพลตฟอร์มเขาก็รับตังก่อนรับคำสั่งซื้อก่อน พอรับคำสั่งซื้อเสร็จปั๊บเราค่อยมาเปิด dashboard ในระบบการจัดการของเราเราเพิ่งจะเปิดหลังจากนั้นสัก3วัน5วันอย่างเงี้ยพอเราเปิดปั๊บมันคนละวันพอคนละวันเสร็จปั๊บแปลว่าอะไรแปลว่าเราค่อยๆจัดเตรียมเอกสารพอจัดเตรียมเอกสารเตรียมของพร้อมใบกำกับภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่พร้อมกับของแล้วเราก็จะส่งไปให้จุดที่เขารับของเพื่อจะส่งไปให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็กดรับอีกทีนึงเว้ยอาจารย์ปวดหัวจังเลยเว้ยแล้ว Tax Point มันอยู่ตรงไหน หลักมันอยู่แค่ตรงนี้แหละว่า อย่างนี้เราเรียกว่าขายสินค้าถูกไหมขายสินค้าเนี่ย TaxPoint เกิดขึ้นแล้วแต่ตัวใดจะเกิดก่อน แต่หลักตอนส่งมอบ เพราะฉะนั้นเราดูครับว่าเราส่งมอบเมื่อไหร่ครับ พอเราเรื่องส่งมอบอะไรเสร็จปั๊บเฮ้ย ถ้าเราไม่อยากใช้ตรงนี้ TaxPoint อยู่ตอนที่เรารับชำระเงินก่อนไหมTaxPoint ตรงนี้อยู่ที่ตอนที่เราออกไปกำกับภาษีก่อนไหม เดี๋ยวเรามาเคลียร์เคสนี้ให้มันเข้าใจตรงกัน แล้วก็ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่คลิปนี้ต้องไปก่อนละ สวัสดีครับ